สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมครับ อยู่กับเราช่องพลายชัยมงคลนะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่พัฒนะครับ ผมที่ใจดีครับ ที่กรุณากับช้างนะครับ ได้ให้เงินนำซื้ออาหารช้างนะครับมาให้กับพลายชัยมงคลของเรานะครับ นี่ครับอาหารที่ได้มาครับ อันนี้ผมก็เดินไปทั่วตลาดครับวันนี้มีน้อยนะครับ เพราะว่าอำเภอที่ผมอยู่ ก็จะไกลนะครับ ผม เพราะว่ามันมีแค่นี้นะครับ ผมจริงๆนะครับก็ได้มาแค่นี้นะครับ ก็คงไม่เป็นไรนะครับ ผม นะครับ ก็ จะได้ให้พลายชัยมงคลเขากินนะครับ ให้กินเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ผมครับ นะ ครับ ครับที่ไหน
ขอบคุณครับ
ที่หน่อยครับที่หน่อยยังไง ได้ได้ ดูครับว่าจะชอบอะไรครับ นานทีนะครับ ผมที่ยังไม่ได้เจออาหารอร่อยๆแบบนี้นะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์ครับผม
เพิ่นกินบักนัดก่อนเลยว่าแฮงแต่มักของสมนำ
ได้กล้วยครับผมได้สับปะรดนะครับ แล้วก็แอปเปิ้ลครับผมได้มา เรา
ฮะ
เพิ่งอาบน้ำมาให้นะครับ ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จมาให้เมื่อกี้นะครับ อาบน้ำมาให้ใหม่ๆนะครับ กินได้ อันนี้อร่อยแล้วครับผม นานๆจะได้กินทีนะครับอาหารอร่อยๆนะครับ โอ้ยตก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  ที่บางเมล็ดนะครับ ตกบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวตกก็ให้เขาเก็บกินตามธรรมชาติเลยครับ
มาถือกล่อง
อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เป็นบางภาพนะครับผมขออภัยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ตรงบริเวณที่อับแสงสักนิดนะครับผม
คนมาจากไหน
ครับ อันนี้แม่ของชัยมงคลนะครับ อยากมาป้อนกล้วยนะครับโอ้
เออเอากินเยอะๆ
มาป้อนกล้วยให้ FC ได้ดูนะครับ
FC กินให้ FC ดูกินเยอะๆอ้าวเออเดี๋ยวเอาข้าวเดี๋ยวหมดจด เอาลูกอ่ะ เอากินเร็วๆแค่หรือวะ มืออมไป เยอะๆอ่ะ เอาลูกอ่ะ อ่ะ เร็วๆ
เสียงย่ำดังกรวบๆเลย
ขอบคุณ FC ใจดีนะคะ
ครับผม
ให้อาหารน้องชัยมงคล เออ อ้าวกินเยอะ
คุณแม่ก็ป้อนอย่างเดียวนะครับ
เออ เออ อ่ะ เอาอ้อยเร็ว เออ
<laughs>
อ่ะแอปเปิ้ลอ่ะแอปเปิ้ล อ่ะแอปเปิ้ลเร็ว อ่ะเออ อ่ะกินได้หลาย กินได้หลายอ่ะ อ่ะกินได้หลายลูกอ่ะ
อ่ะกินลูกกิน
เออ
กินให้ FC ดูเลยว่า
กินให้ FC ดูเร็วๆอ่ะ
ได้อาหารอร่อยอร่อยมาให้วันนี้
FC ใจดีอ่ะกินได้หลายอีบอกว่าต้นกินหลายแล้ว
ต้นที่ก่อนต้น
อ่ะกินข้างไปเรื่อยโอ้ยกินแต่แตงมาแตง
ที่ไปเลยที่ไปเลยที่กันเสียเลยเดี๋ยวเข้าไป
กินเยอะ
ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ FC ท่านนะครับท่านทุกท่านนะครับก็ฝากช่องพาใจมงคลด้วยนะครับอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องพาใจมงคลของเราด้วยนะครับขอขอบคุณครับ